รักลูกให้ถูกทาง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้รายการรักลูกให้ถูกทางจะพูดถึงเรื่องทักษะที่จำเป็น สำหรับคนรุ่นใหม่ที่จะอยู่ได้ ในโลก วิทยากรของเราคือดรดนุวัฒน์ สาคริก ซึ่งทำงานเกี่ยวข้องกับเยาวชนจำนวนมากมายจากหลายๆประเทศ มีหลายสิ่งที่เราฟังอาจารย์แล้วเรามีความรู้สึกว่าเออเรารู้ว่าใช่สำคัญเช่น ไอ ที แต่มีอะไรอีกบ้าง ซึ่งอาจารย์ได้บอกว่ายุคนี้ก็ต้องให้ความสำคัญเช่นเดียวกัน
ครับจากที่เห็นแล้วก็สัมผัสนะครับกับเด็กเยาวชนนักเรียนนักศึกษาในยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับก็พบว่าบางส่วนก็จะมีปัญหาในเรื่องของทักษะนะครับในการเรียนแล้วก็มันจะนำไปสู่เรื่องของปัญหาในการทำงาน แต่ว่าส่วนดีๆที่ผมเคยได้เห็นมาก็มีนะครับวันนี้ก็อยากจะพูดสัก สามสี่ ทักษะนะครับให้คุณแม่พ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยเผื่อได้นำไปใช้กันนะครับอย่างแรกเลยนะครับผมคิดว่าทักษะที่จำเป็นอย่างมากนะครับในการทำงานยุคปัจจุบันก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของ ไอ ที กับภาษานะครับผมคิดว่าการทำงานบนทักษะที่ดีมีประสิทธิภาพทำงานเก่งอันนี้แน่นอนจำเป็นนะครับแต่อย่างที่สองเลยก็คือทัศนคตินะครับควรจะมีทัศนคติเชิงบวกนะครับบางคนอาจจะมองแค่โดยเฉพาะอย่างยิ่ง Generation Me เนี่ยนะครับอาจจะมองตัวเองเป็นหลักแต่ผมอยากให้คนรุ่นใหม่ๆเนี่ยหันมามองคนรอบข้างหันมามองสังคมหันมามองประเทศชาติบ้างนะครับผมเชื่อว่าความเก่งฝึกกันได้แต่เรื่องที่เกี่ยวกับทัศนคติเนี่ยนะครับพ่อแม่ผู้ปกครองต้องเป็นคนช่วยสอนพี่ว่าเราต้องพยายามทำให้เยาวชนของชาติเรานะครับมีสองอย่างก็คือความเก่งอันนี้ผมคิดว่าสำคัญมากทำยังไงก็ได้ให้เก่งเก่งในด้านไหนก็ได้นะครับแล้วบางครั้งเนี่ยอาจจะจำเป็นนะครับต้องเก่งมากกว่าหนึ่งด้าน ในอนาคตนะครับการทำงานเพียงแค่อาชีพเดียวหรือทักษะด้านเดียวอาจจะไม่พอพ่อแม่ผู้ปกครองพยายามนะครับหาสิ่งที่ลูกสนใจนะครับเพราะฉะนั้นความสนใจอาจจะมีมากกว่าหนึ่งด้านก็เก่งสองด้านก็ได้บวกกับทัศนคติที่ดีที่มีความรับผิดชอบต่อส่วนรวมสองอย่างนี้นะครับรวมเข้าด้วยกันผมคิดว่าอนาคตของเด็กก็น่าจะมีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จครับ
คนที่จะมีความสุขในในการที่อยู่กับคนอื่นได้ ต้องมีพื้นฐานทางทัศนคติอะไร มีบทบาทอะไร มีความกล้าหาญเรื่องอะไร ที่จะคิดว่าอยู่ร่วมกันต้องอยู่บนเงื่อนไขอะไร ที่ทุกคนจะต้องมีพื้นฐานอย่างนั้นในใจทั้งหมด เห็นไหมคะว่าทัศนคติไม่ใช่เป็นเรื่องทักษะเกี่ยวกับไอทีหรือภาษาเท่านั้น ทัศนคติกลายเป็นเรื่องสำคัญที่สุดของการใช้ชีวิตร่วมกันสำหรับคนยุคนี้จริงๆพบกันใหม่คราวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
รักลูกให้ถูกทาง